ครับ รายงานตัวครับ สวัสดีครับ ทักทายสบายดี
ครับผม
ครับผมทักทายสบายดีครับ สบายดี สวัสดีครับ ทักทายกัลยาณมิตรจิตแจ่มใสนะครับ มื้อนี้แดดแฮงครับ แดดดี แดดดี ตอนนี้เราอยู่สุขุมวิท 77 นะครับ เพื่อนใหม่อาจจะบ่ทันได้รู้จักนะครับ เผื่อเพื่อนใหม่หลงเข้ามานะครับ ขอรายงานไว้ก่อนว่าตอนนี้อยู่สุขุมวิท 77 ครับผม ถนนสุขุมวิท 77 แยกอ่อนนุชนะครับ พระโขนง สุขุมวิท 77 อ่อนนุช ตรงโลตัส เป็นโลตัสอ่อนนุช กับสถานีรถไฟฟ้านะครับ บ่อยากบ่นดอก บ่นบ่ดี เพราะว่าเวลาฝนตกลำบากกว่านี้อีกนะครับ เพราะว่าเราซักผ้า เราอาศัยแดดเนาะ เราก็ เพราะฉะนั้นอย่าบ่นเลยดีกว่า ฝนตกก็ดี แดดออกก็ดี นี่คือตลาดอ่อนนุชครับผม ตลาดอ่อนนุช ถ้าเราเลี้ยว ขับรถมาจากพระโขนงนะครับ ตรงออกมาบางนานะครับ มาถึงสุขุมวิท 77 นี่ เราก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายนี่สิเป็น หัวมุมนี่สิเป็นตลาดอ่อนนุชนะครับ ตรงนี้เป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ ข้างล่างก็จะเป็น โอ้ ร้านอาหารเยอะมากขึ้นตอนนี้ครับ เป็นร้านอาหารจีน ร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านอาหารเกาหลี ร้านอาหารขึ้นหลายจน หลาย เหมือนอะไรนะ เหมือนข้างในแล้วอะ <laughs> แต่ก่อนบ่มีนะครับ ผมมาเฮ็ดกิจการอยู่นี่ 10 ปีแล้วเนาะ มันก็บ่เคยมีจั่งซี้เนาะ ผมเห็นแต่เงียบๆ นะครับ แต่ระยะนี้แบบ ร้านอาหารต่างชาติเข้ามาหลายนะครับ เป็นของคนจีน ของคนเกาหลี แล้วก็ของคนญี่ปุ่นนะครับ ข้างล่างครับ ผู้ใดหาหม่องกินข้าวบ่ได้ก็นะครับ เรียนเชิญตลาดอ่อนนุชนะครับ เรียนเชิญที่ตลาดอ่อนนุชครับผม ทักทายสบายดี ทักทายกันวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับ ทักทายกันวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับ ลานจอดรถเราก็มีนะครับ ไม่ใช่ของเราสิ ของเขา เราก็เป็นผู้เช่าเขาเหมือนกัน ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้ในทุกๆไลฟ์ ในทุกๆคลิป ผมขอบพระคุณหลายๆ ครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆมื้อนะครับ มื้อนี้ก็ทักทายกันวันละนิดจิตแจ่มใส ทักทายกันวันละนิดจิตแจ่มใสครับผม สบายดี สวัสดีครับ